สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมป่ารุกขชาติ ดงบางอีนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนี่เป็นไม้ ป่าธรรมชาติแต่ก็มีป่า ที่มันขึ้นโดยเองโดยธรรมชาติจะเป็นไม้พะยูงไม้ตะเคียนไม้ มะค่านะครับ แล้วก็มีไม้แทรกซึ่งเป็นไม้เอามาจาก ท้องที่อื่นอย่างเช่นไม้สักอย่างนี้ จะมีอายุ เกือบร้อยปีขึ้นไปนะครับส่วนนี้ เขาเรียกว่าป่าดงบางอีชาวบ้านเขาเรียกนะครับรายละเอียดเเราจะไปลง รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เชิญชมเชิญชมได้เลยนะครับ
เอาเรามาลงรายละเอียดกันนะครับพื้นที่ สวนป่าตรงนี้นะครับเดิมเขาเรียกว่าสวนป่าดงบางอี นะครับ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดจะมีอยู่สี่ร้อยไร่นะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือแปลงหนึ่งเขาเรียก คือด้านทิศตะวันออกเขาเรียกว่าแปลงหนึ่งนะแต่ทุกวันนี้ก็จะทำเป็น สถานีควบคุมไฟป่าภูผาเทิบภูผายนนะครับห้าสิบเจ็ดไร่ อ่าแล้วก็มาทิศตะวันตกก็จะเรียกว่าแปลงสอง ซึ่งเป็นสวนรุกขชาติดงบางอี และหน่วยป้องกันรักษาป่าไม้มมไอ มุกดาหารหนึ่งหรือดงบางอีนะครับ อ่า พื้นที่ที่เขาปลูกนี่เขาจะเน้น คือไม้เดิมๆที่พื้นที่ก็จะเป็นไม้ไม้พยุงไม้มะค่าไม้ พื้นเมืองนะครับ ดังที่เรามาแทรกก็จะเป็นไม้สัก แต่ที่เน้นๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้จะมีอยู่สอง ประเภทก็คือไม้พยุงกับไม้เออไม้สักนะครับคือสักทอง เอ่อแล้วก็ เขาบอกว่าความสูง ตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็น จะมีความสูงอยู่ระดับน้ำทะเลที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับ ดินที่ปลูกของภาคอีสานทั่วๆไปก็จะดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของ เอ่อไม้พยุงนะครับ คือความเชื่อโบราณนะครับ คือเอ่อมีช่วงหนึ่งที่ เอ่อไม้พยุงเราเป็นที่ต้องการของต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศจีนที่เราได้ยินข่าวว่าพระราชวัง โบราณของจีนนะครับ ถูกไฟไหม้นะครับ ต้องเอาหาไม้ทดแทนเป็นไม้มงคลก็อย่างเช่นไม้พยุง แต่เมืองจีนไม่มีไม้เพียงพอนะครับ ก็ต้องมาสั่งประเทศไทยหลังจาก ซ่อมแซมเสร็จก็ ก็เห็นว่ามันสวยงาม เออก็มีประชาชนหรือคนเห็นแล้วก็ต้องการจะเอาไป เออไปทำเครื่องประดับเครื่องใช้ที่บ้านนะครับ เออเรามาดูราคาว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เออตามตามที่เออรู้กันก็ เออความน้ำหนักเขาชั่งน้ำหนักก็ประมาณกิโลกรัมหนึ่ง ก็ตกที่ แปดร้อยบาทนะครับ อันนี้อย่างต่ำ หรือถ้าขายในต่างประเทศ ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรเออแล้วก็คร่าวๆแล้วก็เอาสามสิบ คูณเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเงินไทย ก็อันนี้ก็คือหลักล้านนะครับ โดยความเชื่อก็บอกว่า ถ้าใครมีบารมีไม่ถึง เออ คือชาวบ้านหรือใครก็ตามนะครับ ถ้าไปทำเป็นเตียงนอน หรือทำเครื่องใช้อื่นๆนี่เกี่ยวกับไม้พยุงนี่ เออจะอายุสั้นนะครับ เขาก็เลยความเชื่อคนอีสานเขาก็เลยบอกว่ากลัว กลัว กลัวจะเอาอายุอายุสั้นก็เลยไม่กล้าใช้ก็เลย เออเป็นไม้ที่ มีมากอยู่แต่คนไม่กล้าใช้ เออก็เป็นที่ต้องการของต่างประเทศนะครับ สถานที่นี้ เออตามที่เราเห็นก็จะซ้ายมือก็จะเป็นแปลงสองคือด้านทิศตะวันตก นะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือ เออของถนนก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ เออเราดู อ่าตรงนี้แหละครับ อ่า เราเดินปูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวจุดนี้ ก็จะอยู่ระหว่าง เอ่อ มุกดาหาร เอ่อ กับ ยโสธรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อย ซึ่งเขาเรียกติดปากว่าเอ่อดงบางอีนะครับ อ่า ขณะนี้ก็เอ่อใช้เป็นที่พักรถจอดรถพักผ่อน นะครับเอ่อสถานที่ก็ร่มรื่น เอ่อใครมาพัก เออมาแวะก็รู้สึกว่า เออจะคลายเครียดคลายเหงาเออบรรยากาศก็ร่มรื่น อ่าเชิญนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมนะที่ผ่านมาฝั่งนี้ทางนี้ก็เชิญเชิญมาแวะได้นะครับ ที่เราเห็นผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นไม้สักทองนะครับที่มีความสูง หรือเป็นป่าทึบแล้ว ที่เป็นสวนรุกขชาตินะครับ ส่วนที่ซ้ายมือหรือว่าเขาเรียกแปลงสองนี้ จะมีเนื้อที่อยู่ ประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ไร่ครับ จะเป็นพื้นที่ป่าปลูกป่า ที่เราเน้นๆก็จะมีป่า ที่เป็นป่าไม้พะยูงและก็ไม้สักทองครับ คือพื้นที่ป่า ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับคือต้องการอยากให้มันเป็นป่าในสภาพนี้เหมือนเดิม ดูร่มรื่นแล้วก็สดชื่นเมื่อได้เห็นป่านะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ไม้ยางนานะครับ ถือว่าเป็นไม้เก่าแก่เพราะว่าสภาพเดิมๆของพื้นที่ตรงนี้จะเป็น ป่าดงดิบนะครับป่าดงดิบอันนี้คือ เออเป็นเขาเรียกว่ามรดกของป่านะครับนี่มีความสูงไม่น้อยกว่ายี่สิบเมตรเลยครับเออสักไอไอยางนาสองต้นนี้นะครับ คือติดริมถนนพอดี เออก็ถือว่าเป็นไม้ เออหาดูยากนะครับเพราะว่าดูดูแล้วประมาณสามหรือสี่คนโอบนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็จะอยู่ในเขตทางหลวง เอ่อสองข้างทางก็จะเป็นพื้นที่เอ่อ เอ่อที่เราพูดมาแล้วนะครับพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้ แล้วเราก็มาถึงจุดพักรถนะครับตรงนี้ เอ่อมันจะเป็นสถานที่ที่ ส่วนราชการหรือสถานที่ตรงนี้ ก็มีไว้บริการให้คนเดินทางนักท่องเที่ยวมาแวะพักผ่อนนะครับ คือ จุดที่ทำการสวนรุกขชาตินะครับตามที่เราเห็นป้ายอยู่ขณะนี้ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็มี สถานที่จอดรถแล้วก็นั่งพักผ่อน ตามอัธยาศัยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องลักษณะของไม้นะครับ เออไม้เออจะมีอยู่สามประเภทนะครับตามลักษณะของเนื้อไม้คือไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งเนื้อแกร่งนะครับ เออไม้พะยูงก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแกร่งเออเขาแบ่งตามลักษณะของเสี้ยนไม้นะครับ ซึ่งมันเป็นเออไม้ที่มีเสี้ยนสน น้ำหนักมาก ครับ ครับลักษณะพื้นที่สวนรุกขชาติหรือสวนป่าลักษณะนี้นะครับ ตามที่เคยไปต่างจังหวัดพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ก็น่าชื่นชมยินดีนะครับ อย่างเช่นแถวจังหวัดแพร่เห็นไหมครับเออก็มีสวนป่าเออไม้สักเน้นไม้สักเป็นส่วนใหญ่ หรือที่เมืองกาญใช่ไหมครับ ที่เราไปอำเภอสังขบุรีสองข้างทาง ก็จะเป็นสวนป่า อันนี้แหละครับ เออเรามาดูไอ้ไอ้ป้ายสักทองที่เขาปลูกพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหมครับ พอไล่อายุดูก็อยู่ที่เอ่อหกสิบกว่าปีแล้วครับ ถ้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามคือปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเท่ากับ ก็ถ้าเป็นคนก็คงจะเกษียณมาหลายปีแล้วนะครับ คือเอออันนี้คือสักทองนะครับเอ่อที่อายุหกสิบกว่าปีจะเจ็ดสิบแล้วครับเนี่ย เออเขาเรียกว่า เออ พร้อมที่จะใช้งาน หรือเรารู้เป็นตลกตลกก็บอกว่าคนปลูกไม่ได้ใช้นะครับ ใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าผมจะหาสิ่งดีๆมาเสนอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ